ภาพหลุดสุดหวานค่ะ ธันวาเกิดในครอบครัวปานกลางซึ่งทำธุรกิจส่วนตัวในเมืองปากเซ แขวงจำปาสักประเทศลาว บิดามารดาเป็นคนไทยทั้งคู่ ซึ่งมีเครือญาติอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีและกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งเข้าสู่วงการบันเทิงไทยจากการชักจูงของสุภชัยศรีวิจิตร เพราะสนใจในเรื่องสื่อโทรทัศน์ของประเทศไทยและต้องการเรียนรู้ศึกษาวัฒนธรรมของไทย เมื่อมาอยู่ในไทยธันวาจึงได้ศึกษาภาษาไทย โดยเฉพาะการออกเสียงรอเรือกับลอลิง รวมไปถึงการแสดงด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นเพื่อนสนิทของณเดชน์คูกิมิยะนักแสดงชาวไทยอีกด้วย ซึ่งล่าสุดเป็นโพสต์ที่ทำให้แฟนละครเรื่องแผนลวงบ่วงมายา ฮือฮาสุดๆค่ะ เมื่อสองนักแสดงนำจากเรื่องธันวาสุริยจักรกับพิงค์พลอยปภาวดี โชว์หวานกลางฟิตเนส โดยโพสต์นี้ของทางช่อง เจ็ด เอช ดี ได้เขียนข้อความชวนจิ้นเอาไว้ว่า โสดเหรอได้ข่าว เป็นแฟนกับเราเปล่า ข่าวจะได้เปลี่ยนนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นต่างมีบรรดาแฟนละครเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายค่ะ